ไม่เคยยอมตัดใจ
ค่ะ สวัสดีค่ะลุงข้าวก็มารีวิวการ์ตูนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งซื้อมาซื้อมาสดๆใหม่ๆค่ะ ก็คือเรื่องนี้ค่ะ
จะเอาชนะคุณปู่ผมให้ได้
rokiBuบาสใสวัยซน volume ห้าค่ะ
ยอมแพ้คุณปู่
นี่
ไป
อะไรวะ
แบบนี้
ช่างเถอะค่ะ ก็จะมีสองตอนในเรื่อง rokiBu คือโพทยาสุอิสระ แล้วก็โศกนาฏกรรมของ Beautiful Star ราคา สามร้อยเก้าสิบ ที่บูมเมอแรง ขายเท่าไหร่นะแต่ราคาไม่ต่างจากราคาปกหรอกค่ะ
จะลองปรับการทำงานของเครื่องแปรเปลือ
อย่างนี้ก็จะมีสายคาดใหญ่ๆอย่างนี้ นี่คือสายคาด เดี๋ยวเอาออกให้
จะช่วยด้วยนะใช่ฉันด้วย
นี่แต่ต้องลุยสินะ
ผมก็คงงั้นเลยนะ เอาล่ะทุกคนไปอยู่การขยายใหญ่ของดวงอาทิตย์กันเถอะ
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าไม่มีสายคาดก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ใส่สายคาดกลับเหมือนเดิม แต่ว่าถ้ามันไม่มีสายคาดมันก็จะไม่สวย ก็เลยชอบใส่สายคาดมากกว่า
ยังไงก็ต้องทำอะไรสักอย่างให้ดวงอาทิตย์เล็กลงให้ได้
ค่ะ นี่ก็คือ
ไม่ได้ใช้เหล็กไหลเลยไม่หายไปนะ
นี่โอเคค่ะ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 แล้วก็อย่างนี้ค่ะ ถ้าซื้อจะดูมีรายละเอียดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีบุ๊กเลต อืม อย่างนี้ แผ่นก็จะเป็นอย่างนี้
ดวงอาทิตย์เป็นกลุ่มก้อนพลังงานนะใช้น้ำทำอะไรไม่ได้หรอก
อย่างเงี้ยแหละค่ะ สวย
จริงๆ เครื่องดูดพลังสูงถ้าเป็นของการขนาดนี้ ดวงอาทิตย์ได้แน่อย่างนี้นี่เอง มีชิ้นสำหรับเราหลายชิ้นอยู่นะ
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เอาไปแล้วก็ดูดดวงอาทิตย์มาเลย
อย่างนี้ ก็จะเป็นคล้ายๆนิยายตอนพิเศษ ตัวหนังสือมันจะเล็กมากเลยอะ บอกว่าอ่านยากมากเลย
เหล็กไหลที่มัดไว้หายไปแล้วนะ
อะไรประมาณนี้
อย่างกับการหุ่นยนต์นะ
อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครแล้วก็ตอนอื่นๆ อย่างนี้ อย่างนี้ มันเล็กๆ เราบอกว่าจะเล็กกว่าอันนี้นะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะใหญ่ แต่ว่ามันก็เล็ก ก็ซื้อมาเรื่องแรกเหมือนกันเกี่ยวกับบาส บาสเนี่ยบาสบาสใส่ไว้ซน rokiBu นะคะ ก็ของแถมก็มีแค่นี้ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเอา ดี วี ดี เรื่องไหนมาอัปเดตกันอีก แต่ก็ขอขอบคุณนะคะ เออวันความจริงวันเนี้ย เออเราไปซื้อเรื่องเนี้ยมาวันเด็ก มาตอนวันเด็ก แล้วก็ ดี วี ดี วี ดี อื่นๆอีกด้วยก็คือ ดี วี ดี โดราเอมอนพิพิธภัณฑ์ของวิเศษ แล้วก็ ดี วี ดี Save World Save Life ที่เกี่ยวกับพลังงาน เพราะไปเล่นเกมที่สสวทมา ก็เราก็ยังเป็น คนอายุน้อยๆอยู่ ก็อยู่ป ห้า แล้วล่ะค่ะ ก็ชอบ ดี วี ดี อนิเมะพวกนี้มาก อย่าบอกว่าเป็นเลทนะ แต่ว่าเป็นเลททั่วไปไม่เป็นอะไรหรอก งั้นขอขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ